ตัว
นี่เป็นการแดกเบียร์แบบชาวร็อกที่เร่าร้อน
เอาพี่ถ่ายมาด้วยดิ
มันเป็นการผสมผสานระหว่
แอมไม่ได้ถ่ายแล้วแต่แอมไม่ได้ถ่ายให้วันนั้น
างแดนเซอร์นักร้อง
แฟนตัวเอง
เหรอคะ
ไม่ถ่ายถ่ายคนอื่น
นี่ก็คือมือเบสของร้านเรานะ มันเยี่ยมไปเลยนี่คือ 037 ที่เรากำลังเอามาตั้งกินกันอยู่
037
ศูนย์มองอย่างนี้อาจจะไม่ใช่037แต่ถ้ากลับหัวอย่างนี้แล้วมันจะกลายเป็น037ทันที
คุณ ใช่037
037ไลลีโอไนโดเอ็กเพรส
แล้วเมื่อไหร่จะเปิดตื่น37 นาทีเนี่ย
ตอนนี้กำลังรอประธานกำลังเล่นกับหมาอยู่ ท่านประธาน นู่นนะนั่นคือไม้เด็กดอยใจดี เธอเป็นคนใจดีมากเพราะเธอเลี้ยง037
กลายเป็นคนรักหมารักสุนัขรัก เด็ก
ถ้าส่งในไลน์มาไฟล์มันใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย
ได้อยู่
นี่คือแบงค์ซิงเกอร์นักร้อง BM นี่คือชาวร็อก ที่กำลังฟินกับการดูคลิปของตัวเองใน iPhone 5
เสียงเหมือนแล้วเนี่ยเหมือนไอ้อะไรนะไอ้อะไรนะ
ไม่5ธรรมดาด้วย 5S
5S
5S เฮ้ย 5S เหรอเนี่ย อันนี้ 5S เหรอ
นี่คือบรรยากาศยามเย็น
5 ธรรมดา
ถ้าธรรมดาได้สแกนนิ้วนี่
ของกวานพะเยา
ใช่สแกนนิ้วด้วย
มันเยี่ยม
เฮ้ยเบาๆ
มันเยี่ยมมากนะ
เบาๆเดี๋ยวปลาแม่งไม่ไปกินเบ็ด
นี่การตกปลา
แล้วเขามาซ้อมดนตรีที่ร้านวันนี้กีตาร์ใหม่มา
นี่คือนักร้องของเราทำการตกปลา แต่ตกให้ตายยังไงก็ไม่ได้เพราะเหยื่อไม่มีนะ
ริมกว้าน
คุณได้ยินอะไรไหม
มาหมดเลยทุกคนไม่รู้มานัดหมายกันมาทำไม
นั่นคือเสียงของนักพายฝีมือเยี่ยม
ก็เลยซ้อมเสร็จก็มา
เขาเข้ามาคอมเมนต์ในการพาย จ้ำเอาจ้ำเอานะ มันเยี่ยมนี่คือบรรยากาศโดยรอบของกวานพะเยา ผมรักพะเยา รักพะเยา
กินอะไรเป็นพิเศษไหม อะไรก็ได้อะ อะไรก็ได้นี่มันกว้าง
บรรยากาศแบบนี้คงคุยโทรศัพท์อยู่แน่นอน โอ้มาแล้วสูตร37หนึ่งแก้วนะ นี่คือสูตร37อันนี้คือลูกศิษย์ผมเอง
ตัวไหนมัน
ดีเจ อังกี้พี คืนนี้ก็จะมาเปิดแผ่นกันอย่างแสบดากกันเลยทีเดียว
ไม่อร่อยนะ
นี่คือ น้องไม้เด็กดอย มันเป็นการรวมญาติที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยนัก เพราะ นักร้องนักดนตรีดีเจ นี่คือบรรยากาศของกุ้งเต้นที่ไม่เต้นแล้ว
กุ้งไม่เต้นแล้ว มันล้าแล้ว
ที่มันแข็งกระด้าง ขอหยุดการถ่ายแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวกินก่อน
โอ้สวยงาม